สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับซีรีส์นะคะ ข่าวสาร ROV กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ไปรวบรวมข้อมูลข่าวสารจากแฟนเพจใหญ่ๆ ต่างๆของเวียดนาม ROV เวียดนามมาให้กันนะคะอ่ะให้มันครบจบในคลิปเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe เปิดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดแบบ ROV กิจกรรมใหม่ๆนะคะ และข่าวสารในวันนี้ก็คือทางดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะคะ จะมีสกิน collab กับทาง ROV ซึ่งแบบว้าวมากนะคะ แบบว้าวแบบว้าวมากเลยนะคะ ซึ่งตัวที่จะได้เป็นทันจิโร่นะคะ หลายเพจเพจมีมีเพจ AOV News นะคะ ได้ลงไว้ว่าประมาณนี้อ่ะเราจะขึ้นให้นะ ตัวใหม่นะคะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของทาง ROV นะคะ ตัวยานหรือตัวยันนะคะ แล้วแต่คนจะอ่านออกเสียงได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นสกินทันจิโร่นะคะ ส่วนเนซึโกะกับเซนิสึนะคะ แล้วก็ตัวอิโนสุเกะเนี่ยนะคะ ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเนี่ยเซนิสึกับตัวอิโนสุเกะเนี่ยจะมาไหมแต่เราคิดว่าตัวทันจิโร่กับเนซึโกะน่าจะมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวทันจิโร่มันจะเป็นตัวอะไรได้เนี่ย คิดไม่ออกเลยนะคะ กับตัวเนซึโกะอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ต้องรอดูว่าตัวไหนเหมาะสมที่จะแบบเออได้แบบเอฟเฟกต์ skill ไปอะไรอย่างงี้นะ คือแบบมันก็ต้องเราคิดว่าต้องเป็นตัวแบบ fighter อะไรประมาณนี้แน่นอน แต่ถ้าเซนิสึกับอิโนสุเกะมาก็คือแบบว้าวมากนะคะอ่ะหลายคนก็จะงงว่าตัวไหนเดี๋ยวก็ขึ้นตามรูปให้ดูนะคะ แต่ทันจิโร่อะมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเนซึโกะนะ แต่ตัวอื่นก็ต้องรอรุ้นกันนะคะว่าแบบอาจจะแบบใครเป็น main ตัวอะไรก็รอรุ้นกันนะคะ คือว้าวมาก และท้ายคลิปวันนี้นะคะ ก็มีสกินใหม่มาแจกฟรีด้วย ไม่ใช่ตัวไอรีนะคะ จะแจกแบบเป็นการแบบเออเดี๋ยวก็ไปดูท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะคะอ่าก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งอ่าเครดิตไว้ให้นะคะ ให้แบบได้กดติดตามกันหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมแบบเราอ่ะพูดกระตุกกระตากนิดหน่อยนะคะ คือว่าเราก็เบอร์เบอร์แล้วก็กลัวแบบข้อมูลอะไรผิดพลาดอะแบบถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโมเดลหรือว่าเอฟเฟกต์คลิปรีวิวสกินอะไรมานะคะ เดี๋ยวเราจะรีบอัปโหลดให้ดูกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปรับชม preview ต่างๆได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู skin ที่จะแจกทาง ROV จะแจกกันนะคะ จะเป็นตัว skin ที่สำหรับการ re-rank นะคะ ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรนะคะ แต่ก็แต่มันซีซั่นนี้ยังไม่จบซีซั่นเลย น่าจะอีกสักหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะแบบเอา skin นี้มาแจกนะคะ น่าจะเป็น skin ใหม่ตัวอะไรนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเดามานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวดาบพิฆาตอสูรกันต่อกันเลยดีกว่านะคะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการแบบสรุปตัวละครดาบพิฆาตอสูรกันคร่าวๆนะคะ ให้แบบเหมือนเราทำคลิป spoil อนิเมะเราไม่ได้ spoil นะ แต่อันนี้แบบสรุปตามความเข้าใจของเรานะคะ โดยตัวดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็จะมีตัว main หลักคือทันจิโร่นะคะทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็ตัวเซนิสึกับตัวอิโนสุเกะนะคะ ซึ่งทันจิโร่กับเนซึโกะเนี่ยนะคะเป็นพี่น้องกันอ่ะ แล้วก็เนซึโกะเนี่ยเหมือนกลายเป็นแบบปีศาจอะไรอย่างงี้นะ ถ้าแบบข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ คือเราไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นานแล้วนะคะ เราดูแค่ซีซั่นหนึ่งนะ ส่วนเซนิสึกับอิโนสุเกะเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับทันจิโร่นะคะ เป็นเป็นแบบนักดาบนักสู้อะไรอย่างงี้ด้วยกัน แต่พระเอกพระเอกตัวหลักๆก็เป็นทันจิโร่ประมาณนี้ เราก็จะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ เผื่อว่าแบบใครที่ยังแบบไม่ได้ดูอนิเมะก็ลองไปดูกันหาดูได้นะคะ ในแบบเน็ตฟง Netflix อะไรก็น่าจะมีนะคะอ่ะก็จะมีประมาณนี้เราก็จะไม่ได้มาสรุปละเอียดอะไรมาก ก็ขอขอบคุณเครดิตคลิปจากแฟนเพจหลายๆแฟนเพจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ได้กดติดตามกันอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปรีวิว skin กิจกรรมต่างๆมากมายนะคะอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะบอกเลยว่าก็อยู่กันที่ซีรีส์อนิเมะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็น ROV collab กับอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ก็ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้แน่นอนนะคะอ่ะไปละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย